วันนี้ใครมาฟังโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่า LADYMAY เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องการปลุกพลังให้ตังเข้า นะคะ คุณจะได้รับ energy ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ดึงดูดความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไลฟ์นี้จะส่งพลังมากๆ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่ส่งตรงให้กับคนที่มาดูนะคะ ใครที่มาดูแล้วจะโชคดีมากๆนะคะ เมย์มี inbox นะคะ ลูกเพจต่างๆ กระทั่งลูกศิษย์ private coaching หลายๆคนไม่มีพลัง หลายๆคนหมดพลัง หลายๆคน อยากมีแรงนะที่จะสู้ต่อนะคะ อยากมีแรงที่จะ make money ต่อ แต่ไฉนเลยไปไม่สุด มาเริ่มข้อแรกเลยดีกว่ามะ การใช้คำ ในชีวิตของเรา แค่คำนี้อะแม่งสั่นสะเทือนอะ ชีวิตของเราใช้คำแบบไหน กลั่นกรองคำพูดออกมาแบบไหน เช่น เวลาเพื่อนชมเราเฮ้ยวันนี้เธอสวยจังเลย ไม่หรอกแกก็แบบเบเบทรงผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นมาก็แบบมัดมัดขยุมขยุมขยุมรวมกันแล้วก็ไม่ต้อง เพื่อนชมไม่ต้องห้าม ปล่อยไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะเพื่อน คนมันปังคนมันเลิศรู้ไหมนี่ก็อีกระดับหนึ่ง พลังของคำพูด พลังของวลี พลังของตัวอักษร หรือบางคนมาบอกเราว่าแบบ เฮ้ยเธอดูออร่าคุณนายมากเลยดูแบบ ออร่าแบบอาซออาเจมากเลยอะ่ะ แกฉันก็ธรรมดาแหละ ช่วงนี้แบบปิดงบก็ลำบากนิดนึง แบบว่างานยุ่งหัวหมุน คุณกำลังโปรแกรมอะไรในชีวิตของคุณ คุณกำลังบอกกับคนอื่นว่าชีวิตฉันก็เป็นตามนั้น เข้าใจไหม ตามนั้นอย่างที่มันเป็น เราใช้คำพวกนี้โดยไม่รู้ตัว สังเกตดูนะ สติเราอ่ะให้จับ คำของเรานะ สังเกตนะ ว่าเราใช้คำพูดกับเงิน ว่าเราใช้คำพูดกับเงินแบบไหน คำของ LADYMAY นะ เงินหาง่าย และความรู้สึกลึกๆของ LADYMAY ก็คือว่า ฉันไม่ได้เกิดมายากจนนะ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อความยากจนนะความยากจนไม่อยู่ในหัว ไม่อยู่ในความรู้สึก ของฉันแล้ว มันไม่มีอ่ะเมย์ไปดูเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกถึงความยากจนเลยอ่ะ คุณว่าคีย์นี้แม่งแพงไหมไม่ใช่ว่าเขาประมาทกับชีวิตแบบเราแม่งใช้เงินฟุ่มเฟือยเหรอเราไม่รู้สึกว่าเรายากจนไม่ใช่ แม่งคนเนี้ย ไม่มีวันตกอ่ะ แม่งทำนายได้เลยคำพูดที่เขาออกมา เขาไม่สัมผัสถึงความยากจน คุณเก็ตคำนี้ไหมเมื่อภายในของเรามันแตะมันสัมผัสมันรู้สึกถึงคำว่าขาดแคลน ถึงคำว่ามันไม่มี มันยากจน ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงความรู้สึกนี้ เมื่อเช้าประมาณ 11 โมงเมลันวิดีโอที่บอกว่า หนูไปดูนะย้อนหลังเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆที่เมย์เคยไลฟ์มาแล้ว และเมย์บอกว่ารวยได้แม้มีเงินติดลบ ที่เมย์พูดต้นคลิปเลยว่า คุณรู้ไหมทำไมคนถึงยากจนทำไมคนถึงจนก็จนอยู่อย่างนั้น รวยแม่งก็รวยชิบหาย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะความรู้สึกของเขา ยังติดหนึบอยู่กับความยากจน ไม่ได้พูดเรื่องเงิน ไม่ได้พูดเรื่องคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณเก็ตไหม แต่เมย์พูดถึงความรู้สึก นี่แหละเป็นตัวสั่นสะเทือนนี่แหละเป็นตัวที่บ่งบอกกับเราว่าอนาคตแม่งเราจะรวย อนาคตเงินจะเข้าตังจะไหลเข้ามา คุณมีความรู้สึกแบบไหน ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมั่งคั่งหรือยัง คุณรู้สึกว่าคุณแบบอิ่มเต็มหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณขาดอยู่ นี่คือความรู้สึกนี่คือพลังงานที่ดึงดูดเงินเข้ามา ทำไมไม่ต้องพูดว่าคนจนก็จนยิ่งจน คนรวยก็รวยมากขึ้นเพราะอะไร เพราะคนจนเลี้ยงความรู้สึกขาดแคลนต่อให้เขามีเงินเขาถูกลอตเตอรี่เขามีเงินก้อนมาปึ้งปึ้ง40 ล้าน50 ล้านวางอยู่ตรงหน้าเขาสามารถใช้มันหมดภายใน1 ปีไม่เกิน2 ปี จริงไม่จริง เพราะเขาเลี้ยงความรู้สึกยากจนเพราะเขาไม่ได้มี mindset ทางการเงินเพราะเขาไม่ได้รู้สึกอุดมสมบูรณ์หนูเก็ตคำนี้ไหมต่อให้บางคนอยู่ในบ้านคฤหาสน์หรูเงินทรัพย์สินเขลิงคานเยอะมากมายแต่ไม่เคยสัมผัส ถึงความ อิ่มถึงความมั่งคั่งถึงความหรูหราถึงความซาบซึ้งขอบคุณรับรู้คนเหล่านี้ก็คือเท่ากับไม่ได้คือแค่มีสิ่งของอะแต่ยังรู้สึกขาด คนรวยหลายคน ลงท้ายด้วยยาเสพติดลงท้ายด้วยการฆ่าตัวตายเพราะอะไรต่อให้เขามีเงินเยอะๆเขายังรู้สึกขาด ขาดความรักขาดคนรักอะไรที่คุณรู้สึกขาดแสดงว่าคุณก็ จะได้สิ่งนั้นที่รู้สึกขาดและเมย์เรียนรู้เรื่องนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมย์เก็ตเลยว่าเมื่อไหร่ที่ Lady May เนี่ย สัมผัส ถึงความร่ำรวยแบบง่ายๆเช่นบ้านของฉันที่ฉันอยู่เสื้อผ้าหน้าผมของฉันแมวของฉัน รถที่ฉันมีห้องที่ฉันทำงาน เมย์ถือว่าเมย์นับว่านี่คือความอุดมสมบูรณ์เมย์นับว่านี่คือความ ร่ำรวยในภายใน ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ถ้าฉันมีบ้านใหญ่กว่านี้ฉันจะมีความสุขนะถ้าฉันมีรถยี่ห้อในฝันของฉันฉันจะมีความสุขนะ คุณเก็ตป่ะแต่คนที่ขาดแคลนคนที่ยากจนอยู่เรื่อยๆคือคนที่บอกกับตัวเองว่าถ้าฉันมีสิ่งนี้ ฉันจะมีความสุข ถ้าฉันมี iPhone ถ้าฉันมีรถโรลส์รอยถ้าฉันมีคฤหาสน์100 ล้านถ้าฉันมีเงินเก็บเป็น100 ล้านฉันจะมีความสุข มันขาดอ่ะคุณจะได้ยังไงอ่ะคุณตั้งเงื่อนไข ให้กับชีวิตของตัวคุณคุณตั้งเงื่อนไขของพลังงานคุณเก็ตไหมคำว่าตั้งเงื่อนไขของพลังงาน มันต้องรอให้คุณได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ มากมายขนาดไหนอ่ะคุณถึงจะอนุญาตให้คุณมีความสุขคุณถึงจะอนุญาตให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย มีน้องผู้ชายอายุประมาณ23แล้วเรียนอยู่ด้วยแล้วขายรองเท้ามือสองแล้วก็ไลฟ์อยู่อย่างนั้นอ่ะไม่มีคนดูกูก็ไลฟ์ขายรองเท้าไลฟ์ไปเกือบ2 ปีอะลูก ไลฟ์อยู่อย่างนั้นอ่ะขายไม่ได้แต่ไม่เคยหยุดแล้ววันหนึ่งก็มีคนไป โพสต์ใน TikTok ว่าเนี่ยเรามาดูไลฟ์น้องคนนี้เราสงสารน้องมากไม่มีใครดูเลยนี่นั่นพลังของคนใน TikTok อยู่ ไปตามว่าน้องคนนี้คือใครน่าสงสารอยากมาช่วย ขายจนแบบสต็อกหมดจนแบบ ต้องร้องไห้ขอบคุณทุกคนมา CF สิ่งที่เมย์จะให้บทเรียนของน้องคนนี้ก็คือว่า คุณต้องยืนระยะให้กับความสำเร็จของคุณ คุณไม่ต้องสน ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูคุณไม่ต้องสนหน้าที่คุณคือยืนระยะให้มัน สิ่งสำคัญน่ะมันคือการฝึกฝนมันคือชั่วโมงบินของคุณ ชั่วโมงบินของคุณสูงคุณไลฟ์บ่อย คุณรู้เทคนิคละอ๋อแสงเป็นอย่างนี้แสงไม่เข้าแบบอย่างนี้ไมค์ไม่เข้าคุณจะรู้และคุณจะเริ่มเก่งมากขึ้นแต่ไม่มีทางที่คุณมาไลฟ์ 2-3 ครั้งแล้วคุณบอกว่า พอ งานนี้ไม่ได้เหมาะกับฉันน้องคนนี้เหมือนเทวดามาโปรดเหมือนพระเจ้ามาโปรดเขาทำอยู่อย่างนั้นภาคเพียรอยู่อย่างนั้นเกือบ2 ปี แล้ววันหนึ่งเขาก็บูม มีคนมาดู เป็นร้อยคน มา CF จนไม่มีของจะขาย คุณเห็นหรือยัง คุณยืนให้มันมากพอหรือยังล่าสุดมีคนมา inbox แม่หนูแบบมีลูกนะหนูท้องแล้วผู้ชายก็ไม่สนใจหนูผู้ชายหาเงินคนเดียวแล้วผู้ชายก็เป็นมีกิ๊กแม่บอกเลยว่าหล่อนต้องหาเงินตอนนี้หล่อนท้องอ่อนๆหล่อนไม่ต้องออกไปไหนหล่อนไลฟ์ขายของขายอะไรแม่ขายเสื้อผ้าที่หล่อนมีเป็นทุน เอาของมาขายต่อวันหนึ่งขายเสื้อผ้า10 ตัวตัวละร้อยได้เท่าไหร่1,000 ตัว1,000 บาทไปแล้วดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าไปทำงานวันละ300 หรือตัวละ50 บาท ได้10ตัวเท่าไหร่500ละ คิดง่ายๆแค่นี้ นึกออกไหมคะกำไรเล็กๆน้อยๆก็ทำไปก่อนแล้วหล่อนจะหาช่องทาง คนอยู่ในโซเชียลเงินอยู่ในโซเชียล หล่อนจะไปหางานข้างนอกเพื่อ คุณเห็นหรือยังผู้ชายคนนี้ไลฟ์มา2 ปี บูม มันเกี่ยวกับชั่วโมงบินเข้าใจป่ะถ้าหล่อนอยากเร่ง speed ความสำเร็จหล่อนก็ทำให้เยอะกว่าชาวบ้านเขาเขาไลฟ์อาทิตย์ละ3คลิปหล่อนแม่งเร่ง speed ไปเลยไลฟ์วันละ3รอบ เอาสิ เลยเมย์บอกกับตัวเองเสมอนะเวลาที่อยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไร ปกติเราเป็นคนขี้เกียจ เรารู้ว่าเราเป็นคนขี้เกียจ แต่ช่วงเริ่มต้นของชีวิตช่วงเริ่มต้นสตาร์ท ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ คนอื่นเขาไป speed ละ แต่เราอะ จะต้อง speed ให้เท่าเขาหรือมากกว่าเขาคนอื่นเขาทำครั้งเดียว กู speed คูณ2มันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันเวลานอกคนนี้เขาอาจจะไลฟ์อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้งอาทิตย์ละ3ครั้ง2 ปีแต่ถ้าเราอยากเก่งเราไลฟ์แม่งทุกวัน จัดตารางมา1ชั่วโมงไลฟ์ แต่งหน้า1ชั่วโมงไลฟ์1ชั่วโมงจบแต่งหน้า1ชั่วโมงไลฟ์1ชั่วโมงจบจัดแสง1ชั่วโมง จัดแสงรวมแต่งหน้า1ชั่วโมงไลฟ์1ชั่วโมง เอาแค่นี้ และเริ่ม speed ไปเรื่อยๆมันไม่ปังให้มันรู้ไปดิ ใครที่อยากขายออนไลน์อยากไลฟ์สดหนูสามารถเรียนคอร์สไลฟ์สดของแม่ตอนนี้โปรโมชั่นคอร์สไลฟ์สดเงินล้านด้วยมือถือไลฟ์ด้วยมือถือนะลูกภาพสวยภาพชัดภาพปัง ราคาโปรโมชั่นตอนนี้จากราคาเต็ม 15,000 ตอนนี้เหลือ 8,888 บาท ไลฟ์ภาพสวยบอกเทคนิคการไลฟ์ให้หมด เปิดเพจยังไงหาของมาขายยังไงให้ราคาถูกบอกหมดเปลือกในไลฟ์สดเงินล้านด้วยมือถือ แถมฟรีวิธีการตัดคลิปทำคลิปยุคนี้ต้องไลฟ์ลูกเราต้องไลฟ์บุกตลาดลูก เราจะมาแบบขายของโพสต์ขายของโพสต์ขายของไม่ได้ไลฟ์ไปเลยความกลัวจะค่อยๆหายไปเมื่อคุณทำมากพอหรือความกลัวจะไม่มีอยู่เลยถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัด อย่าง Lady May เนี่ยเป้าหมาย Lady May ชัดมาก Lady May ต้องการที่จะสร้างคนผลิตคอนเทนต์ออนไลน์ผลิตคนที่ อยากที่จะสำเร็จในออนไลน์ private coaching เปิด coaching เปิด mentor ต้องการ coaching ให้ลูกศิษย์ ปังดังรวยกับ Lady May ยิ่งเมย์ช่วยคนมากเท่าไหร่ความมั่งคั่ง Lady May เพิ่มพูนมากเท่านั้น ดังนั้น เมย์จะมานั่งแบบไม่มั่นใจไม่กล้ามันไม่มีแล้วไง เพราะเป้าหมายมันใหญ่กว่านั้น มันใหญ่กว่าเงินด้วยนะคะประเด็นสำคัญของเมย์ก็คือแบบเมย์ได้ทำอะไรเมย์ได้ตอบโจทย์คนแบบไหนเมย์ได้ช่วยอะไรกับเขาอันเนี้ย มัน touch Lady May อันเนี้ย Lady May in กว่าการที่แบบตั้งเป้า100 ล้านตั้งเป้า10 ล้าน10 ล้านมันเท่าไหร่วะ10 ล้านมันขนาดไหน100 ล้านมันขนาดไหน อย่างที่มีคนบอกว่ามหาเศรษฐีหลายๆคน มีเงินเป็น100 ล้านเป็นพันล้าน แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเงินเข้ามาเพราะเขามัวแต่โฟกัสงานที่เขารัก เขามัวแต่โฟกัสสิ่งที่เขาทำ มัน enjoy มาก moment นั้นแหละ moment ที่เรา enjoy กับการ make money มีความสุขที่เราได้ทำงานงานนั้น จนลืมวันลืมเวลาจนแบบจนรู้สึกว่างานนี้มันไม่ใช่งานมัน happy มันอาจจะเหนื่อยนะแต่มันมีความสุขคุณหางานนั้นให้เจอคุณ enjoy ไปกับมันคุณมีความสุขไปกับมันแล้วคุณได้เงินจากมัน คุณทำมันไปเรื่อยๆคุณมีความสุขคุณทำอยู่อย่างนั้นคุณทำมันต่อไปคุณพัฒนาคุณต่อยอดมัน นั่นแหละมันเป็น way ของคุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำงานแล้วโอ๊ยเครียดเหนื่อยจังเลยไม่อยากทำแล้วอยากหยุดอยากหยุดพัก กังวลมากเลย อันนั้นไม่ใช่งานที่ตอบโจทย์คุณแต่งานที่ตอบโจทย์คุณจริงๆอ่ะจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยนะ แต่คุณมีความสุข ถ้าคุณตอบตัวเองได้ว่างานนั้นมันเป็นงานของคุณ มันคืองานแห่งชีวิตค่ะ และเมหาทั้งชีวิตเพื่อหางานแห่งชีวิตและเมหาทั้งชีวิตเพื่อหางานที่เป็นงานแห่งชีวิตเป็นภารกิจชีวิตมากกว่า ได้ช่วยคนได้ตอบคำถามได้ตอบปัญหา ได้ออกมาไลฟ์สด เมย์รู้สึกว่านี่ไม่ใช่งาน แต่นี่คือภารกิจแห่งชีวิต ที่ฉัน happy ที่จะทำมัน ดังนั้นนะคะลูกโฟกัสสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขทุกวันนี้ Lady May รู้สึกว่าเงินมันเข้ามากขึ้น ทรงพลังมากขึ้น เพราะอะไรรู้ป่ะ เมย์โฟกัสงานที่เมย์ชอบหนึ่งสองงานงานนั้นทำครั้งเดียว ทำครั้งเดียว แต่มันทวีคูณมันทรงพลัง เราโฟกัสงานที่ส่งผลกระทบมากที่สุด นี่คือเคล็ดลับทำน้อยให้ได้มากผู้ประกอบการนักธุรกิจ หรือแม่ค้าออนไลน์ หรือคนที่มาทำไลฟ์สดต่างๆหรือคนทำออนไลน์ เมรู้ดีค่ะว่าคุณบางคนน่ะที่ผลลัพธ์ผลงานมันไม่ได้ส่งพลังคุณน่ะเพราะคุณไม่โฟกัสสเปะสปะ แต่สิ่งที่เมย์อยากให้คุณโฟกัสมี2อย่าง2อย่างเท่านั้นนะ1ไลฟ์สด คุณต้องไลฟ์ไม่ว่าคุณจะขายของออนไลน์ คุณสร้างตัวตน คุณมี product หรือคุณไม่มี product คุณต้องไลฟ์เพราะการไลฟ์มันคือการ real โชว์ความ real ของคุณ การไลฟ์คือการดึงดูดลูกค้าใหม่ การไลฟ์คือการ keep connection ส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับลูกค้าของคุณ นี่คือการไลฟ์นะ 2. การทำคลิป คลิปสั้นๆ ลั่นออกในวิดีโอ ลั่นออกมาใน Facebook TikTok YouTube เป็นคลิปให้คนมาเริ่มติดตาม เมย์เรียกว่าเป็นคลิปนามบัตร เมย์โฟกัส2อย่างนี้ หน้าที่อื่นประสานงานหน้าที่บัญชี เมย์โยนให้ลูกน้องหมด เมย์โฟกัสแค่นี้ วันๆเมย์ก็หลั่นล้ามีความสุข มาเจอคุณเมย์ไลฟ์สด แบ่งปันเคล็ดลับของคุณให้คุณไลฟ์สดสอนลูกศิษย์ในแต่ละคอร์ส มี private coaching ทุกวันนึกออกไหมคะ คุณโฟกัสอะไร คุณโฟกัสงานกระจิบกระจ้อยร้อยริบ แต่ไม่ส่งพลังให้เลย เงินไม่เข้าเลย เพราะคุณมัวโฟกัสงานเยอะจนเกินไป อันนี้เมย์ถอดสูตรให้แล้วนะ ใครจะทำออนไลน์เนี่ย คุณโฟกัสแค่นี้ โฟกัสไลฟ์สด และคลิปสั้นๆ คุณปังแน่นอน คุณ launch product คุณ launch คลิปมาให้เยอะที่สุด คุณ launch การไลฟ์มาให้เยอะที่สุด นี่คือหน้าที่คุณ หน้าที่แพ็คของให้ลูกน้องจัดการ ให้หลัวจัดการ ให้ทีมงานจัดการ หน้าที่คุณออกมาหน้ากล้อง เผชิญหน้ากับลูกค้า แต่งตัวสวยๆ รับทรัพย์ โฟกัสให้ได้ นี่คือการสรุปรวมยอดให้คุณแล้ว จะพูดอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะมีงานไหนอะที่มันสบายแบบนี้ ก็นี่บอกแล้วไงว่าทำออนไลน์เลยไม่บอกคุณแล้วไง คุณจะต้องไปหาอะไรอีกอะดังนั้นเรามีช่องทาง make money แล้ว เหลือแค่คุณ เอาตัวเองเข้าไป นี่คือ4ข้อ ทรงพลังตังเข้า เริ่มนะ เริ่มเลยชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้ และสอนออนไลน์เบอร์1ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย